สวัสดีค่ะพี่น้อง ภารกิจมานำเบิงกะลงคุ้ยพี่น้อง เขาว่าคุ้ยลงมา เห็นและละสองโตแต่หมูไปไสบุ หาบ่ทันพ้อพี่น้อง ไปเบิ่งกัน
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุภูสุคนครับผม สวัสดี FC ทุกๆท่านครับทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มาพ้อกันช่วงบ่ายๆของวันที่10ครับพฤศจิกายน2566ครับผม มาลัดเบิงควายครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าว่าควายลอยลงมาครับผมย่านเพิ่นลอยลงมาก่อนกำหนดครับ เพราะว่าบ่ทันได้ เตรียมพร้อมอีหยังนะพี่น้องที่สิเอาเพิ่นลงมาเลี้ยงทั้งทงนา ก็เลยมาเลาะลัดเบิงทั้งป่ายางนาครับพี่น้องเดี๋ยวเลาะหาเบิงเห็ดนำครับผมเทื่อพ่อเทื่อหมานพอได้แกงเห็ดครับ แต่ว่ากับพ่อควายสองตัวเลยล่ะครับพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นหมู่เพิ่น ไปครับพี่น้องลุ้นนำกันครับว่าสิพ้อควายแน่พ้อเห็ดแน่บ่ไปลุ้นนำกันครับ พิกัดที่ผมกับแม่น้ำมนต์มานี่ก็เป็นป่ายางนาเด้อครับพี่น้องป่ายางนา ก็อยู่ในเขตบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม พ้อเห็ดเผิ้งอีตันครับพี่น้อง
ปาด โอ้ยดอกยังสดอยู่เด้อคุณ
ขอเก็บเอาแบบนี้เลยเนาะแม่น้ำมนต์เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่า บ่ได้เอาหยังมาครับพี่น้องกระตาก็บ่ได้เอามา
เอาแต่หนามมาพี่น้อง
มี ดน้อยก็บ่ได้เอามาครับพี่น้องเห็นอีกอยู่ครับ มาครับพี่น้อง นี่ครับผม
จักสิมานปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อ
แม่นครับว่าสิได้พอแกงบ่มื้อนี้ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับผมลัดเบิ่งงัวควายไปนำครับผม พี่แม่น้ำมนต์นี่
เฮ้ย
นี่
อุ้ย คันสิขนาดนี้นะพ่อ
แนมยากยาก
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่อีกครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกัน ดอกเพิ่นประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่าดินเริ่มแห้งครับผม
ทางนี้ฝนมาถึงเด้อพี่น้อง
แม่นครับเมื่อคืนในบ้านนั่นตกแห้งครับผม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกในบ้านนี่ตกแห้ง
ตกจนบ่ได้กรีดยางกันครับผู้ใดผู้เพิ่นกรีดแล้วก็ตกใส่เต็มถ้วยยางเพิ่น เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้องเทื่อหมานเติมกันครับ โอ้ยแม่มาเบิ่งดอกนี่แม่
โอ้ นี่ก็จุ่มกันอยู่จังสิ
สามดอกครับพี่น้องโอ้ย
บ่ทันเฒ่าเลยเด้พี่น้องเอ้ยบอกไว้ก่อนเด้อบ่มีเห็ดเฒ่ามื้อนี้
ย่านแต่เพิ่นแห้งก่อนเนาะแม่น้ำมนต์เพราะว่าดินมันแห้งครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ดินเริ่มแห้งแล้ว
ที่เพิ่นออกใหม่เพราะฝนตกครับช่วงว่างหันครับพี่น้อง
ช่วงมื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่
แม่นครับบัดนี้ก็ย่านดินแห้งนี่จากเพิ่น เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่พ่ออีกแล้วนี่เด้
โอ้ย
<laughs> ปล่อยไว้บ่ได้ครับรุ่นนี้
พี่น้องเอ้ย ที่มันตาข่อย
ขนาดเห็ดเพาะได้น้อยก็ยังเอาอยู่ครับรุ่นนี้ปล่อยบ่ได้ครับพี่น้อง ไปครับ นี่อีกนี่อีก
โอ้ยพี่น้องพอบ่เห็นได้นี่
เอาน่ะ เอาแต่ตัวนั้น ตัวนี้จงไว้ครับพี่น้อง มันน้อยโพดครับเดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผม
โอ้
นี่ครับพี่น้องพออีกครับเอาคู่หนึงตัวนั้นแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ มาเบิ่งดีๆบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยมัน เห็ดช่วงนี้นี่แนมยากครับพี่น้องใบตองแห้งเพิ่นก็คือกันกับใบตอง เกือบแนมบ่เห็นครับพี่น้อง นี่อีกครับ อันนี้เขาเอิ้นลู้กเห็ด
โอ
<laughs> บ่ทันเห็นแม่เห็ด นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้องที่ปลายคันเบ็ดผมนี่ครับ
นี่
เอาคือเก่า จงไว้เดี๋ยวเพิ่นสิแห้งเหี่ยวไป ไปครับพี่น้องลุยต่อครับผม อีกครับพี่น้องโอ้แม่น้ำมนต์เพิ่นแนมเห็นครับดอกนี้
มันบ่หกพี่น้อง
โอ้ยดอกตะมุติมิครับพี่น้อง อีกครับพี่น้อง
เออ
ถือกินไปครึ่งนึง
ใหญ่ ใหญ่ส่ำนี้ก็เต็มบ่วงเนาะพ่อ
แม่นครับนี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องถือกินครึ่งหนึ่งคือกันครับผม โอ้ยเนาะเอามาประกบกันเป็นฝาแฝดพอดี
นั่นน่ะ
ดอกงามอยู่ครับผม
แข็งขนาดพี่น้อง
แม่นครับ
แต่ว่าถือกิน
พออีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามครับดอกนี้
ดอกนี้งามเนาะ
แม่นครับ พอดีสดเต็มซ้อนพอดีครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
พี่น้องครับอยู่ใต้เครือไม้ครับ
หลีคักหลีแน่เนาะ
โอ้คือดอกงามแต่ดอกนี้แม่ละมุน
อุ้ยขาตุปุกเลยพี่น้อง พูดนะ
ดอกงามครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปปาดอยู่บ้านพุ่นละครับขี้ดินขี้ดอนก็ได้น้องครับสี่ดอกครับบัดนี้
มอนนี่สี่ดอกพี่น้อง
เอาเลยแม่น้ำมุนเอาเลย มีทั้งดอกที่ถือกินและดอกสมบูรณ์ครับ ดอกงามอยู่เด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆแต่ว่าดอกงามครับผมดอกแข็งครับ
แม่นค่ะคุณน่ะ เดี๋ยวไปทำความสะอาด
เก็บไปเก็บมาเพิ่นก็ฝุ่นพี่น้อง
คุณนะ
6 คูณ 11เพิ่นสิเต็มเลยเด้อพี่น้องถุงนี่ ไปพี่น้องหาเบิ่งอีกครับ
ท่านเบิดโฮมได้พี่น้องหมด
แม่นครับผม มัวแต่เบิ่งเห็ดบ่ได้ หันสนใจกะโลงงัวควายเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจังว่ากันครับเรื่องนั้นเดี๋ยวหาเห็ดซะก่อนครับ นี่อีกครับพี่น้องแม่น้ำมนต์เพิ่นเห็นไว้
ท่านได้ไปใช้ได้พี่น้องนี่ หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นี่ละ
<laughs> มีอีกดอกหนึ่งเด้อครับผมก็เห็นไว้ดอกหนึ่ง
ไป
ไปครับพี่น้อง ครับผมอยู่
สองเป็นได้พอ
สองบ่เอ้าตอนนั้นมีเครื่องเดียวบ่เห็นเพิ่น
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง บ่ได้เก็บเห็ด หึงแล้วเป็นสิเขินๆครับพี่น้อง
เป็นได้
เกื อบจื้อห่มเห็ดบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ พี่น้องเบิ่งเด้อครับสิให้เบิ่งครับ
คุณน่ะ
พูนแม่น้ำมนต์เพิ่นยังเห็นอยู่ดอกซ้ำนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดอกงามอยู่ครับผมดอกนี้ดอกใหญ่แม่น้ำมนต์
กำลังเห็นพี่น้องดอกใหญ่เติบ
แต่ว่าก็ซ้ำ <laughs> หลุดอยู่ครับพี่น้อง
ซ้ำหลุดแห้ง
เอ๊ะพอดอกใหญ่ๆเพิ่นถือกินซ้ำครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้องห่มนี่บ่ทันได้
พออย่าหยุดตีน
อิหยังล่ะ
แม่นบ่น่ะหยุด
โอ้ยบ่แม่นเหยียบเอาแล้วบ่นั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอน้ำมนต์เอาแล้ว
ลิ้นบ่ทันเข้าปากซ้ำ <laughs> เหยียบแล้วพี่น้อง เอ้าบ่เป็นหยังเอาไปกินเองดอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นั่นอีกดอกหนึงครับพี่น้องโอ้ยเนาะ
ลิ้นมาท่านเข้าปากได้พี่น้อง คนว่า
นี่นี่อีกดอกหนึงนี่
นี่อีกดอกหนึ่ง เจ้าเห็นบ่ <laughs> เห็นแล้วบ่บัดนี้
นั่นครับพี่น้อง
หลีดีขนาดนี้เด้
นั่นที่แหละ ตีงแห้งก็บ่ได้ครับพี่น้อง มันคือใบไม้แห้ง เอาบานค่อยๆไปละครับบาน <laughs> ไปครับผม นี่ครับพี่น้องตีงแห้งบ่ได้ครับฟ้าวกับบ่ได้ครับพี่น้องย่านเหยียบ ย่านกายเพิ่น
ค่อยหาไปทีละพี่น้อง
ดอกงามครับ มีอีกมี
คุณน่าพี่น้อง
นั่น
อยากอวดอีกแล้ว
6 คูณ 11เพิ่นสิเต็มอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมีอีกดอกหนึงเด้อครับพี่น้องผมเห็นไว้อยู่ครับ ครับผมนี่ครับผมนั่น
พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เพิ่นนอนเฝ้า เพิ่นกินไปแล้วเพิ่นอิ่มเพิ่นนอนเฝ้าครับพี่น้องนี่
เพิ่นกินจนว่า
เอา เจ้านอนเฝ้าอยู่นี่แหละ
มื้ออื่นมันจะออกมาอยู่จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอีกห้องนึงครับผม ไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับโอ้ยสัญญาณแห่งความมืดนี่ก็ฮ้องดีดี นี่ครับพี่น้องมาห่มไม้พอแล้วครับผม โอ้ยใบตองหนาครับห่มนี่
แต่ก็ ชำรุดแน่นะ <laughs>
ยังมีอีกเด้อครับผม ตัวนี้ก็เกือบเหยียบคือกันครับพี่น้อง
โอ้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 
ข้านเข่าแล้วแม่น้ำมนต์
เกื อบลมพี่น้อง
เบิ่งดอกนี่เอ้าหลุดแล้ว ดอกน้อยเบิ่งครับ เดี๋ยวหาเบิ่งครับห่มนี่ว่าสิมีจักดอก
สิ่งของ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง สุยครับสุยครับตัวนี้ <laughs> เกือบมุนครับผม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บอกเพิ่นเบรกแทบบ่ทันอีกแล้ว
ไม่ มันหกครับพี่น้อง มันเป็นจังสั้น
ห้อมนี่ตองนะเนาะ
แม่นครับใบตองนะครับผมนี่
เ
เปิดออกให้พี่น้องเบิ่งนำ
ออนั่น
นั่น เบิ่งที่ละพี่น้องพ่อให้ผมเหยียบได้จังได
ดินก็เริ่มแห้งเอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้องโอ้ยค่อยๆขยับละบาดนี้ ห่มที่สามนี่นะสิมีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าหาจังใดก็บ่เห็นครับ เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องคันบ่พอจังใดแล้วจังสิมาสรุปเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม พี่น้องครับ เห็ดเผิ่งเขาใหญ่ครับผม ปุ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ดอกงามงามครับผม เพิ่นออกใหม่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผม นี่อีกดอกนึงครับพี่น้องเดี๋ยวให้แม่น้ำมนต์เก็บครับ
ป้าดพี่น้องพลาแม่น้ำมนต์
เผิ่งเขาใหญ่ออกใหม่ครับผม
กำลังได้เก็บพี่น้อง
โอ้ย
ป้าด
ขางามขนาดครับพี่น้อง อ้วนตุปุอยู่ครับผม
คือคนเก็บเนาะพี่น้องเออ
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ พี่น้องครับพี่น้องครับเบิ่งแม่น้ำมนต์เพิ่นพ่อครับผม
นึกว่าบ่แม่นเด้พี่น้องโอ้ยตื่นเต้นเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยสี่ดอกครับจุดนี้
แม่นค่ะ
เพิ่งเขาใหญ่ทั้งเบิดครับผม
โอ้ย ขามันอันนั้นแล้วตอนนี้
บ่เป็นหยังเอาไปปาดเอา โอ้ย เบิ่งสามดอกนี่พี่น้อง เฮ็ดอุปุอยู่ครับ
โอ้ยขลาแม่น้ำมนต์กำลังเคยได้เก็บได้พี่น้อง
<laughs> ทุกเทื่อนี่เพิ่นบ่ได้มานำคันยามผมมาฟุกพ้อหลายๆเพิ่นบ่ได้มานำครับพี่น้อง นั่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ยที่แรกเห็นเพิ่นเห็นดอกเดียวครับพี่น้อง พอเคลียร์เบิ่งดีๆแล้ว สี่ดอกครับผม ใส่ให้พี่น้องเบิ่งในดอกงามๆนี่โอ
จุดนี่พี่น้อง้
ย สุดยอดอีหลีครับผมจุ่มนี่ ดอกงามๆครับ
ไป
นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องดอกตะฮักตะฮัก เดี๋ยวดอกนี้พอน้ำมนต์สิเก็บเองก็แล้วกันครับโอ้ยเบิ่งพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับผม ครับว่างหันผมเก็บดอกนี้ครับ เกือบแม่นเหยียบเอาพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ดอกงามๆครับสะออนอีหลีครับพี่น้องดอกงามแฮงครับ บ่ทันได้บานบ่ทันได้หยังครับพี่น้องยังตุ่มๆอยู่ครับผม คุณแม่น้ำมนต์เป็นเคลียร์หาแล้วพี่น้อง คุณครับ มุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับมื้อนี้
อนุญาตเคลียร์เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงน้ำแม่น้ำมนต์กันครับ โอ้ยดอกดีพี่น้องแม่น้ำมนต์เป็นเคลียร์ลมปางงางครับผม
นึกว่าบ่แม่นเห็ดพี่น้อง
ดอกงามๆเลยดอกนี้ ผึ้งเขาใหญ่ครับ เอา6คูณ
พ่อ
6คูณ14ก็เต็มเป็นเต็มครับพี่น้อง6
บ่มีแนวสิใส่แล้วได้นี่
บ่เป็นหยัง ยัดลงไป <laughs> บ่ได้เอากระตามาครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ย คือบ่เอาไม้จิ้มเอา
เคลียร์ใบตองเห็นพี่น้อง บ่ทันแล้วเอาไม้จิ้ม
เห็ด ตุปุอยู่ครับ ดอกงามๆครับผม
บ่น้อยเด้พี่น้อง เห็นจังซี่
บ่น้อยครับดอกใหญ่อยู่ครับผมเดี๋ยวเคลียร์หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ต้องใช้ระบบเคลียร์ครับเห็ดชนิดนี้ อุ้ยคันบ่แวะมามื้อนี้นี่เสียใจแย่เลยครับตอนแรกว่าสิพากันเมื่อแล้วครับพี่น้องพบว่า ตะเวนค่ำค่อย <laughs> พอดีว่าเอ้ย ลองไปเบิ่งกันนะก็เลยชวนแม่น้ำมนต์มา เป็นจังหมานๆครับพี่น้องเดี๋ยวเคลียร์เบิ่งอีกครับผม พออีกเด้อครับพี่น้องสองดอกครับผม นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ยออกในฟังห่วยครับผม เบิ่งครับพี่น้อง งามๆเลยครับ ตุ่มๆงามๆครับผม แกงแซ่บแกงหวานเด้อครับเห็ดผึ้งเขาใหญ่นี่ สุดยอดครับ นี่อีกครับพี่น้อง ผึ้งเขาใหญ่แม่น้ำมนต์พออีกแล้ว
สามเด้พี่น้องมันนี่นี่อีกดอกหนึ่งพ่อ
สามดอกครับ
นี่ นี่
เอาดอกใดก่อนก็เอา
นี่
อุ้ย บ่มีมีดก็บ่ใช่ปัญหาครับพี่น้องเห็ดนี่เก็บง่ายครับผม
เฮ็ดเอาแบบนี้นะพี่น้องเนาะ
ได้ใส่ถุงใหม่เลยเด้อครับถุงน้ำพอน้ำมนต์นี่เต็มเรียบร้อยครับ อุ้ยดอกนั้นก็งามบ่แม่นคอยครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
ตุ่มๆครับผมเดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ พออีกครับพี่น้องสองดอกครับผมให้แม่น้ำมนต์เก็บครับ
มาแต่มืดแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ยังหมานคือเก่า
คันแม่นบ่ได้มาเนี่ยโอ้ยเฒ่าถิ่มบาน มือสองมือนี่บานถิ่มแท้ๆครับพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ถืกแทะถืกกินนิดหน่อยครับผม เบิ่ง ถุงไม้เพิ่นก็
เพิ่นนะ
เริ่มเด้อพี่น้องมีแต่ดอกรุ่นเดียวกันเลยครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ข้างๆกันแม่น้ำมนต์บ่เห็น
เขาบ่เห็นอีหลีพี่น้อง เคลียร์อยู่หม่องเดียวกันนะนั่น
โอ้ย
ขาเพิ่นกวางแล้วตัวนี้
ขาถือแม่งกินครับบ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้าน
ครับผม อ๋ออีกครับพี่น้อง โอ้ย สามดอกเด้อครับจุดนี้ ทางพี่อีกสองครับพี่น้อง
สอง
นี่ครับผม ให้แม่น้ำมนต์เก็บครับ โอ้ยแนมไปเห็นอีกแล้วแม่น้ำมนต์ไกลๆผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บ
เจ้าคือตาดีแท้
โอ้ย ของแท้เนาะ ตาหากินตัวนี้ เดี๋ยวพาไปเก็บพี่น้องผมเห็นแต่ไกลเลยครับผม ไปครับ ครับพี่น้องผมแนมเห็นแต่ไกล ได้ให้แม่น้ำมนต์เก็บครับ
โอ้ยพี่น้องตาเพิ่นดีขนาดเลย
<laughs> ดอกงามงามครับพี่น้องเบิ่ง
แม่นค่ะ
โอ้ย ตัวงามงามครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งอีกครับผม เพื่อได้เติมกันอีกครับ แม่น้ำมนต์เพิ่นพ้ออีกครับดอกนี้โอ้ย
ซ้ำกำปั้นแม่น้ำมนต์พี่น้อง
ดอกงามแม่งครับดอกนี้พี่น้อง คุณนะ อุ้ย
ตัวนั้น
สะอ่อนอีหลีครับพี่น้องดอกตูมดอกงามครับ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับผม แม่น้ำมนต์เคลียร์ถืกครับพี่น้อง
อาจสิไปเก็บตัวผุนตัวพอน้ำมนต์เห็นพี่น้อง
ผมเห็นดอกหนึ่งแต่ว่าเพิ่นเคลียร์ซะก่อนว่าซั่น เดี๋ยวให้เพิ่นไปเก็บดอกที่ผมเห็นครับพี่น้อง
เคลียร์ แม่นยางเคลียร์ทางยาง เอาสิยางไป
ขอบคุณครับพี่น้อง นั่นครับนั่นครับ เดี๋ยวหมุนเด้อพี่น้องข้างล่างมันหกครับผมหกใบตองครับ
โอ้ย
อุ้ย
แข็งขนาดเลยพ่อเอ้ย
แกงแซ่บแกงหวานก็แม่นเพิ่นล่ะเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ
เพิ่งเขาใหญ่ครับ
ของแพงพี่น้องเว้าตามเว้า
แม่นครับผม
อีหลี
เฮ็ดละโงกมาแลกโลต่อโลผมก็บ่เอาครับ คันได้เฮ็ดชนิดนี้ หาเบิ่งอีกครับพี่น้อง น้องจุ่มนี่คักแห้งบัน เอาตัวใดก่อนบัน <laughs> เอาตัวใหญ่ก่อนครับพี่น้อง
สามพี่น้อง เอาตัวใหญ่นี่กันก็ได้ มา สามพี่น้องวันนี้
เอ้ย นี่อีกครับนี่อีกครับ
นี่
โอ้ตัวนั้นเป็นเงาเลยดอกหน่อยเนาะบ่เอาเด้อครับดอกหน่อย
ตัวนั้น
ผุนครับ
ปิดด้วยก่อน
ผุนอีกดอกนึงครับพี่น้อง
พี่น่ะ
เต็มกำมือเพิ่นเลยบัด งามๆครับผมอุ้ย
พี่น่ะ
สะอ่อนอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งอีกจักข้าวครับพี่น้อง อุ้ยดอกนี้พี่น้อง
มา
เดี๋ยว ให้แม่น้ำมนต์เก็บครับ
อลังแห้งดอกนี่อู้นั่น
<laughs>
พุ่นน่ะพี่น้อง
อุ้ย
หมดแดงก็พอหมดแดง
อวบแห้งครับพี่น้อง มดแดงก็อยากกินคือกันมีอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องไปครับ สองดอกครับพี่น้องว่าแต่ดอกเดียว
ปาด
เอาได้บ่ล่ะ
ไหนอยู่
นี่อีกดอกหนึง ดีอยู่ในหากไม้ครับพี่น้อง
ได้ส่ำนี้พี่น้อง
<laughs> ห่วยเอาได้บ่ล่ะนั่นคือเปื่อยแท้
เดี๋ยวจังไปล้างเอาอยู่เรือน
โอเคคันว่าจังซั่นไปครับพี่น้องหาเบิ่งอีกครับผม โอ้ยแนมบ่ดีครับพี่น้องอยู่ในเงาไม้คือเก่าครับผม
แม่นค่ะ พี่น้องเอ้ยเห็ดกำลังออกเด้อ
ออกไม้ครับเห็ดเผิ้งเขาใหญ่
แม่นค่ะ และเบิ่งนี่
นี่อีกพี่น้องซี่ให้พี่น้องมึงแน่ดอกน้อยๆเพิ่น
นี่ นี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง
โอ้ย
แต่เอาเพิ่นบ่ได้
เอาบ่ได้อีหลีครับตัวนั้นน้อยแห้ง โอ้ยฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง
โอ้ยฟ้าฮ้องขนาดเลย
แม่นหน้าหนาวหรือหน้าฝนน้อบาดนี่อีกครับ
โอ้ยเอาตัวนี้ก่อน โอ้นั่นๆๆ
เอา
ตัวนั้นดอกน้อยเอาบ่ได้
ครับดอกน้อย ยังมีอีกครับพี่น้องข้างในครับข้างในครับ นี่ให้แม่น้ำมนต์ยื้อเอาครับผม นี่ครับพี่น้อง
พอแล้วกัน
โอ้ย เอาถึงบ่ล่ะ
เดี๋ยว
นั่น
โอ้ย แม่น้ำมนต์ก็เริ่มอาการบ่ดีแล้วพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าเฮิงแล้ว โอ้ย
เอ้ย
นึกว่าสิบ่มีบุญมีผลาได้เก็บพี่น้องเอ้ย
เห็ดเผิ้งเขาใหญ่ คุเทื่อบ่ได้เก็บยามนี้ครับพี่น้อง
เห็นแต่เขาเจ้าได้เป็นกระตากระตา
เดี๋ยวฮะ แม่นครับเห็นแต่เขาเจ้าเก็บสะออนนำเขาจนว่าถึงคิวเจ้าของแล้วพออยากเปรียบอยากฟ้อนพุ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผม ครับพี่น้องครับเบิ่งนำแม่น้ำมนต์พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปสรุปให้เบิ่งอยู่บ้านก็แล้วกันครับผม
ละลาย2 โลกว่า2 โล 3โล
ประมาณนั้นล่ะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวไปฮอดบ้านจังสิสรุปให้เบิ่งอีกเนาะแม่น้ำมนต์เนาะ
ค่ะคำแรกพี่น้องไป
ไปครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านครับผม
สรุปยอดเห็ดพี่น้อง
มาฮอดบ้านแล้วครับผม
หมานเกินคาดพี่น้อง
เต็มกระด้งครับพี่น้อง
คิดว่าสิบ่มีให้เก็บคิดว่าสิบ่เห็นพี่น้องแค่ว่าสิแวะไปเบิ่งซื่อๆ
เห็ดเผิ้งเขาใหญ่แล้วก็เผิ้งอีตัน
ป๊า ด
แล้วก็เห็ด
ข้าวดินเล็กน้อยพี่น้อง
ข้าวดิน 2-3 ดอกครับพี่น้อง เต็มกระด้งเลยครับผม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เมื่อยแล้วล่ะมาหอนเฮือนแล้ว พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับสวัสดีครับผม